สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสม ทุกทุกท่าน วันนี้ผมก็จะ มาเปรียบเทียบ พระ มานำเสนอ พระอีกหนึ่งรุ่น จะให้ชมองค์นี้ก่อนนะครับผม ว่า เป็นอย่างไร ยังไม่บอกอะไรนะครับผมชมใกล้ๆ เห็นได้ว่า นี่ครับ ให้ชมก่อนยังไม่อยากพูดอะไรเยอะดูด้านหลังครับผม เปิดแฟลชหน่อยกันอ่าจะเห็นจะชัดนี่ จะได้เห็นรายละเอียดชัดขึ้น ดูสวยงามไหมครับผมให้ดูก่อนนะครับผม พอได้ไหมครับตรงนี้ ดูรอยยับย่นรอย ต่างๆรอยแยกรอยแตก ตาปั๊มอันนี้ก็คือสมเด็จเผานะครับผม ที่เขาว่ากัน สองสี่เก้าห้าหลวงปู่นาค วัดระฆัง นี่ดูเนื้อ ชะกาจชะกันไหมครับผม ได้เลยนะเนี่ย แต่องค์นี้ผมดูไม่แท้นะครับ ธรรมชาติไม่ได้ ก็ทำได้ดีค่อนข้างจะโอเคเลยเนี่ยดูด้านหลังนี่ แล้วก็ตราปั๊มนี่ ไม่เหมือนนะครับผม ไม่เหมือน แต่สวยนะครับแต่ไม่เหมือน ไม่เหมือนของแท้ครับ ผมดูปลอมนะครับองค์นี้ นี่ ถึงจะดูปลอมแต่ก็ซื้อมามาดูนะครับผมทำได้โอเคซื้อมาทำคลิป เพื่อนๆได้รับชม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ผมมีอยู่เก่าก่อนละ นี่ จะเป็นธรรมชาติกว่าและขนาดนี่จะใหญ่กว่านะครับผม องค์นี้ก็ขนาดแบบปกติภาพสมเด็จนะครับผมแต่ หลวงพ่อนาคตาแผ่นดินองค์นี้นี่นี่จะใหญ่กว่า องค์นี้ของแท้นะครับ จะใหญ่กว่าเยอะเลย พอสมควรนะนี่ ดูตรงนี้ดู ชัดๆนี่รอยยับแยกนี่ดูตรงนี้ ทำ โอเคเลยนะครับรอยยับแยกแต่ธรรมชาติไม่ได้นะครับตรงนี้ ทิ้งไว้สักห้าสิบปีนี่สามสิบปีนี่ธรรมชาติเขาจะได้นะครับ แต่ขนาดไม่ได้ ขนาดเท่าพระสมเด็จทั่วไป เหลี่ยมเริ่มยังคมอยู่นะครับผมเห็นไหม ตามเหลี่ยม ตามเหลี่ยมดูได้ว่าเป็นพระไม่นานครับยังคมแต่ พระที่นานแล้วเหลี่ยมเริ่มเขาจะลบหายไป นะครับเขาจะไม่คมเหลี่ยมจะไม่คม นะ ดูตาข้างหลังนี่ใหญ่กว่า นะครับผม ไม่เหมือนนะครับผมดู ยอดเขาจะไม่แหลมเปียบเหมือนอันนี้นะครับ ยอดเขาจะสูงแหลมเปียบ จะเล็กกว่า ผมดูไม่แท้นะครับ ผมดูไม่แท้ผมก็ซื้อมานะครับซื้อมาดู กะว่าจะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับนี่ ขนาดแตกต่างตรงนี้เป็นธรรมชาตินะครับ รอยแยก นี่ถ้าแบบส่องดีๆจะเป็นออกลุงๆผิว เกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับผม ที่ตามผิวจะออกเป็นลุงๆสวยๆลิบลับลิบลับ องค์นี้ก็จะเป็นลุงๆนะครับตามผิวตามอะไรต้องส่องนะครับถึงจะเห็น ไม่เห็นนะครับ จะเป็นลุงๆเกิดจากธรรมชาติปูนเปลือกหอยครับ ลำได้อายุก็ เกิดการเกิดแคลเซียมเกิดอะไรพวกนี้ครับ ผลึก ตรงนี้ยังดูใหม่มันทาอะไรมาด้วยนะครับให้ดูเก่าเหมือนพยายามทำให้เก่า ไม่ทาจะดีกว่านะครับผมว่า ตรงนี้จะดูซีดนะครับจะดูด้านด้าน ตรงนี้จะดูมันๆพระใหม่ครับดูมันๆนี่ผมมีอีกองค์หนึ่งครับ นี่ ซื้อมาสององค์ครับผมวันนี้ จัดมา เนื้อขาว ไม่ถูกนะครับผมซื้อมาเนี่ย ผมเป็นร้อยนะครับผมเนี่ย ดูไม่แท้อยู่แล้วครับแต่แรกอยู่ในกรอบนะครับผมนี่อยู่ในกรอบนี่ดูไม่รู้เลยนะครับผม ดูเหมือนแต่ตรงนี้ดูชัดกว่าไม่ไม่แท้ชัดกว่า แต่ตราเขาปั๊มดีนะครับผม แต่เนื้อไม่ดี บางตรงนี้ เนื้อไม่ดีนี่ ชัด โอเค เนื้อออกแบบ ออกแบบกระเบื้องครับผมพยายามทำให้มีมวลสารนะครับเนี่ย พยายามใส่มวลสารเข้าไปให้มันมีมวลสารแต่มวลสารมันก็ สีแปลกๆมันสีขาวครับมันก็เลยดูชัด แต่องค์นี้ดูสวยครับผม องค์นี้ผมส่องดูโอ้แม่งทำดี ซื้อมานะผม เกรงใจพ่อค้าด้วยนะครับผมคือ สั่งเขาไว้ด้วย แต่เขาซื้อมาแบบนี้ผมก็เลยเอาไว้ไม่เป็นไร วันหลังผมก็ไม่ซื้อร้านนี้ เขาจับพระแบบนี้มา ลาซาด้าครับเนี่ยพวกเนี้ย ลาซาด้าก็สวยนะครับผมเห็นแล้วแบบนี้เลย อาจจะสั่งจาก ลาซาด้ามาก็ได้สมเด็จ ลาซาด้าผมเรียกว่าอย่างนั้น ดูไม่แท้นะครับ บางเฉียบเลยไหม ตรงนี้ตรงนี้ ของแท้ครับนี่ ใหญ่กว่า ดูขนาด สูงกว่า ดูไว้ครับผมถ้าเล็กๆไม่ใช่นะครับ ขนาดนี้เท่าสมเด็จปกติ แต่เนี่ย เก้าห้าเนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึง เล็กๆมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันอันนี้พิมพ์สมเด็จ ฐานแซมมันจะโค้งนิดนึง นี่หัวจะใหญ่แต่ มือตัวนี้คล้ายกันนะครับผม แต่หัวใหญ่ ทำได้ดีพอสมควรเลยเนี่ยดูรอยแตกรอย มันลงเตือนกันไว้นะครับผมเจอก็ อยากได้ก็ซื้อไว้ดูได้ครับผมถ้าไม่แพงอ่ะ ร้อยหนึ่งเนี่ยโอเคอยู่ซื้อไว้ดูเล่น ไปเปรียบเทียบว่าปลอมเนี่ยมันทำนี่ คมขอบคมนี่ให้ดูองค์นี้ครับนี่ องค์นี้ก็จัดมาครับผมเพิ่งส่งมาถึงเหมือนกัน มองก็เห็น อันนี้เนื้อนวลดีนะครับผมอันนี้ก็แท้นะครับ ข้างหน้ามันขุ่นข้างหลังโอเค กรอบนี่ก็เก่านะผมใส่นานขุ่นหมดแล้ว อยากถอดกรอบ ดูขนาดครับนี่ แท้ขนาดจะพอกัน นะ เนื้อคนละเนื้อนะครับอันนี้ออก แห้ง อันนี้เหมือนเนื้อเหมือนสมเด็จ เหมือนสมเด็จพระระฆัง อันนี้เนื้อออกแห้งอันนี้เหมือนเหมือนสมเด็จพระระฆัง ดูดีข้างหลังจะเป็นแบบ เหมือนไม้ครับตาไม้เห็นไหมดูข้างตาไม้ ธรรมชาติดีนะครับผมต้องดูเป็นธรรมชาติ เก้าห้านี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีได้เจ็ดสิบปี ปีสองสี่เก้าห้า นี่ให้ดูองค์นี้เนื้อสวยนะ จะแกะจะกรอบอยู่นะครับจะได้มาดูเนื้อนี่ดูเนื้อไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผม ดูธรรมชาติได้แค่บักคร่าวๆเพิ่งส่งมานะครับ สองสามวันที่แล้ว จะดูสวยครับผมใช้ได้เลยธรรมชาติดีครับผมเดี๋ยวถ้าแกะแล้วจะนำชม เพื่อนๆสองอีกครั้งนี่ก็ สมเด็จลาซาด้าครับผม จิบจัง เก๊ก็ซื้อครับผม ซื้อสององค์เลย ดูดิ ซื้อมาดูครับซื้อมาทำคลิป ให้รับชมกันนี่นี่โอ้ขนาดนี้ ผิดกันเลย เล็กกว่า ยิ่งอยู่ในกรอบยิ่งดูใหญ่นะครับ แรกพระใส่กรอบมานะครับผมผมไม่เอากรอบ พอถอดกรอบมาบางเฉียบเลยอันนี้ แต่องค์นี้หนาตับเลยครับผม ครึ่งเดียวของ องค์นี้หนาตับเลย ตรงนี้ไม่หนาเท่าไหร่ ก็จะหนาบางไม่เท่ากันนะครับผม แล้วตาเนี่ยจะเอียงๆไม่เท่ากัน ซ้ายมั่งขวามั่ง อันนี้มา มาขวา อันนี้ไปซ้ายไหมครับ ขวาไปซ้ายไม่เท่ากัน โอเคนะครับผม อันนี้ สวยงาม อันนี้สมเด็จลาซาด้าครับผม นี่เขาจะมาดูตาปั๊มข้างหลังเขาจะวางตรงกลางเป๊ะ ตรงดิ่งไม่เอียงไม่อะไรฮะวาง วางตรงกลางเลย ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่เป็นธรรมชาติแล้วครับผม ดูกันไว้ของผมจะเจอก็ ขนาด ย่อม ระวังกันด้วยครับผมงานฝีมือใช้ได้เลยเนี่ย ชอบนะตรงนี้ ฝีมือดีเนี่ยใช้ได้รอยยับย่น นี่แตกรายงานนิดๆพยายามทำเลียนแบบนะครับ เลียนแบบองค์นี้เนี่ย พยายามทำเลียนแบบถ้านี่ขนาดได้นี่ขนาดเท่ากันนี่ ยิ่งเหมือนใหญ่เลยนะครับผมนี่ขนาดย่อมลงมานิดนึง หรือมีขนาดย่อมผมก็ไม่รู้ แต่ก็เห็นได้ใหญ่ๆนะครับผมย่อมไม่เคยเห็น เห็นใน Lazada นี่ก็เหมือนกันนะผม โอเคครับ สมเด็จลาซาด้า สวัสดีครับเพื่อนๆเอาแค่นี้ครับวันนี้ ยิ้วจัดมาสองร้อย